สวัสดีครับมาพบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Phantom Blade นะครับ Executioner นะครับ เป็นเกมฟรีนะครับ ที่ตอนนี้สามารถโหลดเล่นได้นะครับ ในPlayStation 5 นะครับ เราลองมาเล่นดูนะครับ เป็นยังไงนะครับ มีตัวละครอยู่ทั้งหมด 4 คนนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ที่อ่านว่าอะไรเนี่ย Zuoshang นะฮะ โซนะครับ มู่อะไรเนี่ย มู่เสี่ยวกุยนะฮะ แล้วก็คอร์ดนะฮะ4คน เราเริ่มคนนี้ก่อนก็ได้นะครับ Zuoshang นะฮะลุยเลย โอ้โห นี่คือเรื่องราวของเรานะฮะ โอ้โหผู้ถือดาบใหญ่ อย่างนี้นี่ใครคนหนึ่งละ ตัวเดิมแล้วปะเนี่ย อ๋อ นี่คือโซนะฮะนี่ใครเอานะฮะเลือกเลยนะครับ ตั้งชื่อนะครับ เราก็ตั้งชื่อเลยนะฮะ ขี้มูกนะครับขี้มูก ขี้มุดขี้มุด คุณขี้มุดนะฮะ ไปเลย <laughs> ขี้มุดโอเค confirm เจ้าขี้มุดไปละ เราจะได้รับรางวัลนะครับถ้าเราสามารถเอาชนะศัตรูที่มีพลังอำนาจได้
8th of the 9th lunar month.
8 ถึง 9นะครับ
Early autumn.
ฤดูที่ผ่านมานะครับ ปีที่ผ่านมาแล้ว
It's a bit chilly.
เกิดอะไรขึ้น เนี่ย
When I received the letter, the ink on it had dried.
เขาได้รับจดหมายนะครับ มีหมึกเขียนไว้ด้วย เขียนเกี่ยวหมึก ความตายเลยนะ
The letter was from Tang Bing, the only daughter of the master of the Tang clan.
จดหมายจากแทง บิงนะครับ ลูกสาวคนเดียวนะ ครับ
A traitor named Tang Li had committed serial murders against the Tang clan.
คนทรยศ เนมทังลีนะครับ
3 on mid-autumn night, 6 on the 22nd of the 8th lunar month, 10 on the 1st of the 9th lunar month.
โอ้ คนตายเพียบ
All killed with one blow.
ทุกคนเขาถูกฆ่าหมดทุกคนถูกฆ่าหมดนะฮะโดนทรยศถูกฆ่าหมด อย่าแล้ว
Tang Li is slightly superior among the second generation of disciples, but it would be impossible for him to commit such a heinous crime.
เอาเลยนะฮะ แทงลีนะครับตัวไม่ดีนะครับ
A fellow brother said Tang Li appeared with 8 arms.
แทงลีปรากฏตัวพร้อมกับ8แขน 8 แขนนะฮะ
Would this be the forbidden art? But it has long since disappeared.
โอ้โห
Tang Bing has escaped to the outskirts of the south side,
แทงลีแทงบิงนะฮะ
but she feels that Tang Li is approaching.
โอ้เขากลัวว่าแทงลีจะตามตัว
She
เธอเจอนะฮะ
desperately turns to the order. It seems like I should take a trip to Southside.
เราควรจะเดินทางไปที่ทิศใต้ซะแล้ว เคส1นะครับ โอ้นี่คือ L1 L2 ครับโอเค โอ้โหฉากสวยใช้ได้เลยนะ อ๋อนี่คือวิ่งเร็วไป กดอะไรอ่ะ อ๋อ โจมตีนะครับ ไวนะ ใช้ได้เลย ภาพสวยใช้ได้เลยนะครับเกมนี้เป็นเกมในแนว2มิตินะครับด้านข้างนะ นี่คือวิ่งเร็วโอเค ไป สวยสวยสวย เป็นเกมฟรีที่สวยนะครับ เพื่อนๆที่มี PS5 ก็ลองโหลดเล่นดูได้นะฮะ การเคลื่อนไหวใช้ได้ เป็นเกมแนวจอมยุทธจีนนะครับ เรียบร้อย เพลงดาบ อ๋อไปไม่ได้โอเคเข้ามาเลย ย่า มีของไหม กดอะไรอ่ะ โอ้ มีเวทมนต์ใหม่ๆครับ เอาเลยทำไง ไม่ได้เดี๋ยวก่อน อ๋อต้องรอครับหมดใช้แล้วมีหมดด้วย กดอะไรโอ้โหทำให้ตายมาใหม่ นี่ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะครับต้องรอพลังเพิ่มก่อน ตกไปเลยเหรอ สู้กับปีศาจหัวควาย โอ้โหตัวมันเริ่มเลยครับ มา นี่ไงเล่า โอ้ไม่ โอ้นี่เป็นไงล่ะเรียบร้อย จบฉากจบเลยครับ end state ละอ่ะข้ามเลย ได้ 2,400 XP เพิ่ม
When I came to the outskirts of Southside,
พอไปถึงทางด้านทิศใต้ นะครับ
I saw Tang Bing standing among the disciples on the ground,
ไปเห็น แทงบิงนะครับกำลังยืนอยู่ข้างกลางพวกคนที่ตามล่า
dazed and silent.
โอ้โหจิปิก โอ้จัดการมาเลยแทงบิง
Tang Li arrived and defeated the others,
แทงลีมาถึงนะครับแล้ว ก็จัดการทุก
leaving Tang Bing there.
คนครับแล้วปล่อยให้แทงบิงรอด
I felt the familiar breath that I didn't want to recall from his subordinates I killed.
โอ้โห
They had undoubtedly undergone Shachi Mod, but the instigator of Shachi Mod.
ไหนอะ ไปทางนี้เหรอ ฉากสวยใช้ได้ Trip Start Detect นะครับ การเดินทางได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ฟังก์ชัน on แล้วนะฮะ เธอคือใครกันแน่ ดูเหมือนเป็นหุ่นยนต์เลยนะ
I am Utilitina, the magnum opus of Master Lackey.
เขาชื่อ ว่ายูทิลิทีน่านะครับ เป็นคนของ เป็นลูก เป็นคนที่ master นะครับ เจ้านายชื่อแล็ก กี้นะครับคนสร้างขึ้น
He tucked you into my carriage. What can you do?
เขาบอกว่าเขาเอาเธอมาใส่ในรถม้าของฉัน มาเธอมาทำอะไรที่นี่
Talk, sing, entertain.
อ๋อ เขามีเรื่องเขาทำได้ก็คือมีการพูดครับร้องเพลงแล้วก็ ทำ entertain เรา
Sing me a song, then.
งั้นร้องเพลงให้ฉันฟังสิ
Talk, sing, enter.
Looks like this magnum opus is still in progress.
Talk, sing,
พูดได้แค่นี้เหรอ
enter.
Well, she's stuck.
เหมือนตอนนี้เธอติดแล้วนะฮะ
Oh, I can teach you basics to martial arts.
แฮง แล้วมั้ง
A 1,000-mile journey begins with the first step.
โอ้เขาจะ สอน basic กังฟู เรานะ ฮะ ก่อนที่เราจะไปต่อสู้นะ
Basics?
basic เหรอพื้นฐาน
I guess this Utilitina is built for the Order as a cadet trainer. She must be placed in my carriage by mistake.
A 1,000-mile journey begins with the first step.
โอเค ก่อนการ เดินทางนับพันมาจะเริ่มขึ้น
I don't need the basics.
จะสอนเรานะครับ แต่เราบอกว่าเราไม่ ต้องการ basic แล้ว
Okay, I'll just do Lackey a favor by testing this doll out.
A 1,000-mile journey begins with the first step.
พูดซ้ำประโยคเดิม คืออะไรอ่ะ มี skill skill combo chain นะฮะ แล้วไงต่อ select skill นะครับ นี่ เราใส่ skill ไปแล้ว ได้ต่อ sorry sorry ของนันชานโรดไปที่ถนนนันชานนะ คุยต่อ เราต้องไปช่วยเธอ อ้าว กระโดดจ้ำเพิ่งจำกระโดดได้ อ้าว อ๋อ เดี๋ยวก่อน ตายไปหนึ่งเนี่ย กดอะไรอะ back step R1 เหรอ หลบหลีก โอเค เพิ่งบอกเรา อ๋อเนี่ย นี่ไงเรา ไหนเนี่ย ทางนี้ ฉากสวยนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียว อ๋อ parry นะครับ R L1 parry เอ้าเจ้า กัน นี่ นี่ไง โอ้โห นี่พุ่งชนชีวิตมีไว้พุ่งชนอะไรข้างล่างครับ ได้ มีอะไรหญ้า นะครับได้เงินนะ ขึ้นต่อ น่าจะเจอบอสนะฮะ โอ้โห บอสนะครับ ตียังไงล่ะ ไม่โดน โดนแล้วเป็นไงล่ะ ฝีมือนะครับ ฝีมือเก่งมากได้ของด้วยไป
When Tang Li and I were dating, he was more diligent than anyone else.
เมื่อเทงลีมาเจอฉันนะครับมาเดทกันแล้วนะครับ
He believed that he would stand out someday if he kept up his efforts. After proposing to me, he practiced martial arts and performed tasks frantically to prove himself to my father.
โอ้ เขามา ฝึกวิชาแล้วก็พูฟตัวเองให้พ่อเห็นนะฮะให้พ่อของผู้หญิงคนนี้เห็น
He was not happy. I hoped he could be happier and spend more time with me.
อ๋อเป็นคู่รักกัน นะฮะสองคนนี้
I didn't want him to struggle so much. It didn't matter to me if he stood out or not. But when I said that for the first time, his reaction frightened me.
Do you think I'm not good enough for you?
คิดว่าฉันดี
We fought several times after that.
พอสำหรับ เธออย่างนั้นเหรอ
I just didn't want him to push himself too hard.
ฉันไม่อยากให้เขา
But he always thought I was mocking him for his roots.
พยายามอย่าง มากเกินไปนะฮะ
The rift grew between us. He even hit me and knocked me out during a fight.
อุ้ย
My father was furious and gave the order to kill him.
ตอนนี้พ่อเขาโกรธนะครับจึงสั่งคนไปให้ไป เก็บ
I begged my father to spare his life.
แต่ฉันก็ขอพ่อให้ไว้ชีวิตเขาด้วย มาทำร้ายลูกสาว
So Tang Li was thrown off the back of the mountain, his body badly bruised.
เทนลีถูกนะครับโยนลงในภูเขานะครับ โยนลงจากหน้าผา
Although he left,
แต่แล้วเขาก็ยังรอดชีวิต
I sometimes felt he was staring at me from somewhere.
ฉันมีความรู้สึกว่าเขามองฉันจากที่ไหนสักแห่ง
I don't love him anymore.
ฉันไม่ได้รักเขาอีกต่อไปแล้ว
I'm terrified of him.
ฉันกลัวเขามากกว่า
Every night I wake up with a start.
ทุกคืนฉันตื่นขึ้นมา
It was probably just in my head most of the time.
เขาอยู่ในหัวฉันตลอด เวลานะฮะ
But I was convinced he sneaked into my room a couple of times.
ดูเหมือนเธอกำลังมีความ รู้สึกเหมือนเขาจ้องมองนะฮะ
What does he want? What did I actually do?
ฉันจะทำยังไงดี จากความรักนะครับกลายเป็นความกลัว มาแล้ว เอาละครับคุณหยงยง
So you and Tang Li were once together, but after you separated, he still stalked you?
เธอ และแทงลีเคยอยู่ด้วยกันใช่ไหมก่อนที่แยกจากกัน
At first, he just stalked.
ใช่ตอนแรกเขาก็
Then he began to.
แล้วเขาก็เริ่มกลายเป็
Why did he do that?
It was the night of Mid-Autumn Festival.
นอะไร
My three fellow brothers prepared a dinner for me in the courtyard to cheer me up.
ตอนช่วงกลาง คืนนะครับของ ช่วงเทศกาล นะครับ เขาบอกว่ามีนะครับ พี่น้อง3คนนะครับกำลังเตรียมอาหารเย็นนะครับแล้วก็อยู่ที่นะครับ อยู่ที่สวนเนาะ
But the next day,
กำ ลังจะกินด้วยกันนะฮะ
they were found dead at home.
แต่ก็พบว่าอีกวันต่อ มาพวกเขาตายหมดเกลี้ยงเลย
It must have happened shortly after dinner.
ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับมันควรจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากในช่วงอาหาร เย็นนะครับ
How did you know it was Tang Li?
แต่รู้ได้ไงล่ะว่าเป็นฝีมือของเท งลี
One day, he just showed up and said no man was allowed to be close to me
วันหนึ่งเขาก็แสดง ขึ้นมาแล้วก็
or they would pay with their lives.
บอกว่า จะไม่มีผู้ชายคนไหนที่เข้าใกล้เธอได้ นะครับ ถ้าผู้ชายคนไหนเข้าใกล้เธอจะต้อง จ่ายนะครับคือชีวิตของพวกเขา
So he came twice afterwards and killed another 16 fellow brothers who were close to you?
เขาก็หมายถึงว่า เขากลับมานะครับแล้วก็ฆ่าคนที่ติดตามเธอถึง16คนพี่น้องที่ติดตามถึง16คนนะครับที่เข้าใกล้เธอ อย่างนั้นเหรอ
Maybe he just wanted to prove his love to me.
บางทีเธออาจจะพยายามที่จะพิสูจน์ความรักให้ฉันเห็นนะ
This kind of love is horrendous.
เขาบอกว่าความรักแบบนี้มันเป็นเรื่องอะไรที่น่ากลัวมากนะฮะ โอ้ฉันลืมไป พ่อของฉันนะครับเคยนะครับสอนนะครับ การเคลื่อนไหวของเขาด้วยแฟนตอมนะครับ เขาไม่รู้เลยว่ามันจะทำงานได้ยังไงนะครับและมันเป็นอะไรที่แบบยากมาก Master Inanis นะครับ ก็เคยบอก อะไรเกี่ยวกับแฟนตอมมาเหมือนกันนะครับ เอาแล้วนะฮะ เขาต้องพยายามที่จะใช้มันนะครับใน skill ของฉันให้ได้นะครับดูซิว่ามันจะเป็นยังไงเกิดขึ้น skill เพิ่ม skill ไหนดีข้างบนเหรอ กดไปก่อน sync นะครับ Phantom to the skill sync กด sync ดู นี่เหรอ กด skill ไหนมันบังคับนะฮะโอเคเหรอ skill นี้ sync ละ sync เรียบร้อย story นะครับ story ที่2นี่คืออะไร
Although sinful, Tang Li turns out to be such an inferior and poor man. Everything he has done for love is only convincing to himself.
นี่ไงผู้ชาย16คนที่ตายที่เข้าใกล้ผู้หญิงนะฮะตายเกลี้ยง
There is no doubt that his sick love has been manipulated
เขาป่วยละ ป่วยเรื่อง
by someone to get him to take Shachi Mod.
รัก อุ้ยชาชีโหมด8แขน แกมสับปลาไปแล้ว
The Order eliminated the creator of this art 5 years ago, but they can't eliminate its twisted affection. It's the worst side of humanity that enabled Shachi Mod to exist.
นี่คือชาชีมอสนะแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดนะครับ มาละ โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ ฟันไฟโดนไฟด้วยนะครับเนี่ยโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ทำไหม ไม่ได้ไม่ได้นี่โดนโดนโดน <laughs> เอ้ยเอาสิไม่โดนเจ้าตัวเล็ก นี่ไงเล่ามา เฮ้ย นี่หลบก่อนเอาอบหลบฟุบ เฮ้ยหลบก่อน หลบนี่ นี่เป็นไงล่ะรวมไปหนึ่งนะครับหลบก่อนนะฮะ รัศมีวงกว้างเอาสิโอ้โอ้ เขากันด้วยนะฮะมา หลบก่อน แฮ่ นี่ไงเล่าเป็นไงล่ะ เจ้าตัวใหญ่เรียบร้อยนะฮะ โอ้ ลบ นี่ นี่ เสร็จไปหนึ่งนะครับ เรียบร้อยเป็นไง โอ้มีเครื่องหมายนี่ก่อนไปเอาของก่อนนะครับ ฮะ คุณผู้หญิง แต่คุณผู้หญิงหน้าดำอย่างนี้ ซัสอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะฮะ โคเด็ก โอ้เขาให้เอานี่ครับเป็นขุมหยกนะฮะ เจอในเดินทางที่ตะวันตกนะครับ อาจจะไม่มีค่ามากนะครับ โลกนี้ใหญ่มากนะครับ ให้ของเราเอาไป เดี๋ยวนะ มีของอะไรบ้างมีเงิน 1,800 มียันมีปิ่นปักผลหยกอ่ะ โอเค ไป มีเงินอยู่นิดหน่อยฮะเลือดหยุดเลือด หยุดเลือดจากอีกาไม่ได้ หมดแล้วเหรอ โอเค มาเอาปิ่นปักผมหยก ต่อนะครับ เอาสิ อึดนะดูเลย ลบก่อน นั่นไงเป็นไงตายยังโอ้โห โอ้โห ปราบเรียบร้อยนะครับ ได้ของเพียบ ไปต่อนี่1 2 3ไป รถมาแล้วนะครับ มาเพิ่มพลังให้ชาติที่ดี โอเคดูซิว่าใครอ่ะ Treasure นะครับ The Sea The Grand Ship Who is Inanis นะครับ A name เป็น Summon Phantom นะครับโอ้เรา Summon Phantom ได้ด้วยเหรอ เอาสิ นี่ Epic Summon อย่างเท่เอา เราเรียกมาใช้งานได้ด้วยนะครับโอ้โห จริงด้วยชื่ออะไรอ่ะ Crazy Healer โอ้โห Virgila Protector เอามาดูมันมีใครบ้าง โอ้สับประหลาดเพียบ ไงต่ออ่ะ Acquire โอ้โหเพียบ เรา summon ได้ด้วยนะฮะ ทำไงอะ skill ก่อน skill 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 unlock unlock อันนี้ก็ได้ โอ้เหลือ11 นะฮะอัปเกรดเร็วๆนะฮะ ศูนย์อัปเกรดหมดเลยนะครับ ใช้ได้ไหมเนี่ย Summon นะฮะ Rookie summon อ่ะลองดู ไม่พอ Summon นะครับ หรือว่าเราจะได้ใครมาเป็นเพื่อน อะไรเนี่ย โอเค หมดแล้วนะฮะ นี่อะไรเนี่ย เมลนะครับ friend อย่างนะฮะ มี quest ด้วย เคมก่อนนะฮะ ได้ของ เอาก่อน เคมให้หมด ของฟรีเอาให้หมดนะฮะ เรียบร้อย เคมหมดแล้วเนาะ โอเคสนี่อะไรเนี่ย เคลียร์ confirm เอาแล้วครับ เอาไว้ก่อน เทคนิค ยังไม่เอาไม่ออกนะครับสเกลนี้ summon หมดไหมเนี่ย โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ